สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาเคมีของเรานะครับ ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของกรดเบสนั่นเองนะครับ ทีนี้วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การคำนวณเกี่ยวกับ pH ของสารละลายนั่นเองนะครับ ซึ่งใน ที่ผ่านมาเราได้เรียนกันไปในเรื่องของการคำนวณการแตกตัวของกรดแก่เบสแก่ แล้วก็การคำนวณการแตกตัวของกรดอ่อนและก็เบสอ่อนถูกไหมครับ ในวันนี้เราก็จะเรียนในหัวข้อที่ต่อมาก็คือ เป็นการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายกรดกับเบสนั่นเอง แต่ทีนี้เราจะหาในรูปของค่า pH นั่นเองนะครับ ซึ่งความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยที่เราได้ใช้อยู่หรือที่เราได้คำนวณมาถูกไหมครับ มันจะมีค่าเป็นปริมาณที่น้อยมาก ซึ่งไม่เหมาะหรือว่าไม่สะดวกแก่การนำมาใช้งาน ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์นะครับจึงเปลี่ยนความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยให้อยู่ในรูปที่สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น ก็คือให้อยู่ในรูปของค่า pH นั่นเองนะครับ ซึ่งค่า pH คำนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคย เพราะว่าเราได้เรียนมาแล้วในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองถูกไหมครับ ในเรื่องของกรดกับเบส โดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ว่าค่า pH นะครับจะมาจากค่าเท่ากับลบล็อกของความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง ซึ่งลบล็อก ซึ่งล็อกก็คือลอการิทึมถูกไหมครับ ก็นักเรียนน่าจะได้เรียนมาแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะนำค่าของลอการิทึมหรือค่าล็อกนะครับมาใช้ในการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายกรดกับเบส โดยจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของค่า pH นั่นเองนะครับทีนี้เราเป็นขอทบทวนความรู้นิดนึงนะครับ ข้อควรรู้นั่นเองก็คือ สารละลายที่อยู่ในสภาวะเป็นกรดนะครับ จะมีค่า pH เนี่ยน้อยกว่า 7 แต่ถ้าสารละลายที่อยู่ในสภาวะที่เป็นกลาง pH นะครับจะเท่ากับ 7 และสารละลายที่อยู่ในสภาวะที่เป็นเบส pH ก็จะมากกว่า 7 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสารที่มีค่าเป็นกรด pH จะน้อยกว่า 7 และสารที่มีค่าเป็นเบส pH ก็จะมากกว่า 7 นั่นเองถูกไหมครับ ถ้าเป็นกรดแก่ ค่า pH ก็จะมีค่าน้อย แต่ถ้าเป็น กรดอ่อนค่า pH ก็จะมีค่ามากจนเข้าใกล้เลข 7 นั่นเอง แล้วก็ในสภาวะที่เป็นเบสถูกไหมครับ ถ้าเป็นเบสอ่อน ค่า pH ก็จะอยู่ใกล้กับเลข 7 อาจจะเป็น 7.5 เป็น 8 หรือเป็น 9 ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเบสแก่ค่า pH ก็จะอยู่ที่ ค่ามากๆ อาจจะเป็น 12 13 หรือ 14 นั่นเอง ซึ่งค่า pH นักเรียนน่าจะจำได้ถูกไหมครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ถึง 14 ดังนั้นค่า pH ที่เรามีถูกไหมครับ ค่า pH ที่เรามีเนี่ย มันก็คือ 1 ถึง 14 นั่นเอง ทีนี้เราสามารถบอกได้ว่า pH บวกกับ pOH เท่ากับ 14 นั่นเองนะครับ อันนี้ pH บวก pOH เท่ากับ 14 ทีนี้ pH ก็คืออยู่ในสภาพของสารละลายที่เป็นกรด แต่ pOH อยู่ในสารละลายที่มีสภาพความเป็นเบสนั่นเองถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราได้ดูมาแล้วถูกไหมครับว่าค่า pH จะมาจากสูตรที่ว่าลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะหาค่า pOH ก็คือเป็นสภาพที่บอกความเป็นเบสถูกไหมครับ ก็จะได้เท่ากับลบล็อกไฮดรอกไซด์ไอออนหรือว่า OH นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคำนวณในเรื่องของกรด กรดก็คือสิ่งที่บอกความเป็นกรดก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ก็จะบ่งบอกค่า pH แต่ถ้านักเรียนเรียนในเรื่องของเบส นักเรียนก็จะอยู่ในรูปของความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ก็จะเท่ากับ pOH ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังคำนวณสารละลายที่เป็นกรด ให้นักเรียนใช้สูตร pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน แต่ถ้านักเรียนคำนวณความเข้มข้นของสารละลายที่เป็นเบสเพื่อจะหาค่า pH นักเรียนก็ใช้ค่า pOH เท่ากับลบล็อกไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเอง ซึ่งค่า pH และค่า pOH นะครับ ค่า pH และค่า pOH รวมกันแล้วจะมีค่าได้เท่ากับ 14 นั่นเอง ให้นักเรียนจำตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้สำคัญที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณ เดี๋ยวให้นักเรียนจดสูตรลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับว่าถ้าเราจะคำนวณค่า pH ให้เราใช้สูตร pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน แต่ถ้าเราจะหาค่า pOH ให้นักเรียนใช้สูตร pOH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน โดยค่า pH และค่า pOH สามารถรวมกันได้เท่ากับ 14 นั่นเอง อันนี้ให้นักเรียนจำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้คำนวณได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สูตรสำหรับการคำนวณหาค่า pH ของสารละลายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลองไปคำนวณกันนะครับ อ่ะข้อที่ 1 จะบอกว่าในสภาวะที่เป็นกลางความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ถ้ามีไฮโดรเนียมไอออนแสดงว่าเราก็จะต้องนำไปสู่การหาค่า pH ถูกไหมครับ หาค่า pH อ่ะมีค่าเท่ากับโจทย์ให้มาแล้วว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมีค่าเท่ากับ1คูณ10ยกกำลัง7โมลาร์ โจทย์ถามว่าแล้วจะมีค่า pH เท่าใด โจทย์ถามว่าจะมีค่า pH เท่าใดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ให้เรามาว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนตรงนี้ นักเรียนก็สามารถทำการคำนวณได้เลย หา pH ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ได้ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองอ่ะนักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับลบล็อกนี่ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคือตรงนี้ถูกไหมครับ นักเรียนก็ลากมาใส่เลย ก็จะกลายเป็น 1คูณ10ยกกำลังลบ7นั่นเอง นักเรียนก็ปิดวงเล็บไว้ หลังจากนั้นในการคำนวณลอการิทึมถูกไหมครับ ถ้านักเรียนต้องทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังแบบนี้ ทีนี้นักเรียนเห็น1คูณ10ยกกำลังลบ7ถูกไหมครับ นักเรียนเห็น1คูณ10ยกกำลังลบ7ให้นักเรียนดูตรงเลขยกกำลังตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนดูตรงเลขยกกำลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวเลขยกกำลัง ให้นักเรียนทำการโยกเลขยกกำลังมาไว้ด้านหน้า ให้นักเรียนทำการโยกนะครับ เลขยกกำลังไปไว้ด้านหน้า เลขยกกำลังไปไว้ด้านหน้า ให้นำไปไว้ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพอเรานำไปไว้ด้านหน้า เราก็มาทำต่อได้เลย pH เท่ากับ 7 นี่ครับ เลขยกกำลัง 7 มาอยู่ด้านหน้า หลังจากนั้นพอนักเรียนยกมาไว้ด้านหน้า นักเรียนก็ลบกับล็อก นักเรียนก็เหลือตัวนี้อยู่ถูกไหมครับ นักเรียนก็เหลือตัวนี้อยู่ นักเรียนก็ยกเลข1มาเป็นล็อก1ทีนี้ตรงนี้คุณครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขกดได้ แต่ถ้าเวลาเข้าห้องสอบเดี๋ยวครูจะมีค่าล็อกมาให้นักเรียน นักเรียนก็เปิดจากหน้าของข้อสอบดูได้ว่าล็อกแต่ละค่ามีค่าเท่าใดนะครับ ค่าของล็อกนะครับ ค่าของล็อกตรงนี้ นักเรียนไม่ต้องจำ เวลานักเรียนทำการบ้านหรือทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดเครื่องคิดเลขแล้วคำนวณได้เลย ส่วนเวลาทำข้อสอบ เดี๋ยวครูจะมีค่าล็อกแต่ละค่าให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับ7ลบล็อก1ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราก็ไปกดเครื่องคิดเลขล็อก1นักเรียนก็กดเลข1และนักเรียนก็กดที่ล็อก10ตรงนี้ ค่าที่ได้ออกมาก็คือค่าเท่ากับ0ถูกไหมครับ ค่าที่ได้ออกมาเท่ากับ0เดี๋ยวครูสอนใหม่นะครับ นักเรียนอยากได้ล็อกไหนนักเรียนกดเลข 1 นักเรียนอยากได้ล็อก 1 กด 1 แล้วตามด้วยล็อกฐาน 10 เลขที่ออกมามีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราได้ 0 ใช่ไหมครับ เราก็กลับไปตรงนี้ เราก็ได้ pH นักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับ 7 ลบ 0 ก็เสร็จแล้วนะครับ 7 ลบ 0 ได้ 7 นั่นเอง pH เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบในข้อนี้แล้วว่า ข้อนี้ตอบ pH เท่ากับ 7 นั่นเอง นักเรียนงงไหมครับ หลักการทำคือนำค่าความเข้มข้นมาใส่ในตัววงเล็บ แล้วให้เราดูเลขยกกำลังตรงนี้ ให้นำเลขยกกำลังที่มีปัดมาไว้ด้านหน้า หลังจากนั้นเราจะเหลือค่าล็อกตรงนี้ให้นักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขได้ ให้นักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ กดเครื่องคิดเลข โดยที่เวลาสอบเดี๋ยวครูจะกำหนดให้นักเรียนไม่ต้องจำนะครับ เพราะว่า <coughs> ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในตัวข้อสอบก็จะกำหนดค่าล็อกไว้ให้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นักเรียนก็จะได้เท่ากับ 7 นั่นเอง ข้อที่ 1 ก็คือเสร็จแล้วนะครับอาจจะเราดูข้อถัดไป ข้อถัดไป โจทย์บอกว่าสารละลายชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความเข้มข้นของ OH ถ้ามีความเข้มข้นของ OH ตรงนี้ก็บ่งบอกเราแล้วว่า อยู่ในสภาพที่เป็นเบสถูกไหมครับ ถ้าให้ OH มา แสดงว่านักเรียนก็จะต้องหา POH ตรงนี้แน่นอน นักเรียนก็ต้องทำด้วยสูตร POH ถูกไหมครับ <coughs> โจทย์ให้มาเท่ากับ2คูณ10 ยกกำลังลบ 5 โมลาร์นั่นเอง โจทย์ถามว่าสารละลายนี้จะมีค่า POH เท่าใด จะมีค่า POH เท่าใด ซึ่งก็ชัดเจนถูกไหมครับว่าโจทย์ให้หาในรูปของเบสก็ต้องทำในรูปของ POH นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปทำได้เลย โจทย์ให้หา POH นั่นเองก็ POH ถูกไหมครับ เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ OH หรือความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ทำต่อ POH นะครับ เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ อยู่ตรงนี้นักเรียนก็ลอกตรงนี้มาใส่ได้เลย วงเล็บ 2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 วงเล็บปิด เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมที่คุณครูบอกนะครับว่าให้นักเรียนดูที่เลขยกกำลัง ตรงนี้คือเลขยกกำลังถูกไหมครับ ถ้ามีเลขยกกำลังให้ตบเลขยกกำลังมาด้านหน้าได้เลยเราก็ทำต่อนะครับ POH เท่ากับลบล็อกโทษทีครับ คุณครูลืมเขียนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ตรงนี้มีเลข 5 ใช่ไหมครับ เลขยกกำลัง เลขยกกำลัง ให้นำเลขยกกำลังมาไว้ด้านหน้าได้เลย นั่นเองก็จะเป็น 5 อ่ะ ลบ ล็อก เพราะฉะนั้นเหลือเลขไหนครับ นั่นเองก็เหลือเลข 2 ถูกไหมครับ นั่นเองก็เป็น 5 ลบล็อก 2 นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นเองก็เขียนต่อ P O H เท่ากับ 5 ลบ ทีนี้เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขล็อก 2 นะครับ แล้วก็ไปกดเครื่องคิดเลขล็อก 2 คุณครูบอกแล้วว่าถ้าอยากได้ล็อกตัวใดนั่นเองก็กดเลขนั้น 2 แล้วก็ตามด้วยล็อกฐาน 10 ล็อกที่ออกมาก็คือ 0.301029996 เพราะฉะนั้นเราใช้แค่เลขทศนิยม 4 หลักนะครับ ก็จะกลายเป็น 0.3010 นั่นเอง 0.3010 อ่ะแล้วก็กลับไปที่หน้าของเรา ลบ 0.3010 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ค่า POH แล้วนะครับ ก็คือ 5 ลบ 3 0.3010 นั่นเองก็จะได้ 5 ลบ 0.3010 อ่ะแล้วก็ไปที่เครื่องคิดเลขนะครับ 5 ลบ 0.3010 เท่ากับ 4.699 อ่ะนั่นเองก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ ก็คือ 4.699 อันนี้ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองที่โจทย์ถามว่าค่า POH มีค่าเท่าใดก็ตอบ 4.699 นั่นเองนะครับ ก็คือได้ค่า POH ของความเข้มข้นของสารละลายในข้อนี้มาแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ได้คำตอบข้อนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อถัดไปนะครับ เราก็ไปดูข้อถัดไป อ่ะข้อนี้ โจทย์บอกว่า ข้อนี้โจทย์บอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งซึ่งมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนโจทย์ให้ไฮโดรเนียมไอออนมาแล้วถูกไหมครับ ให้ไฮโดรเนียมไอออนมา ถ้าโจทย์ให้ไฮโดรเนียมไอออนมา แสดงว่าสิ่งที่นักเรียนต้องคำนวณก่อนก็คือค่า pH นั่นเองถูกไหมครับ ให้มา1คูณ10 ยกกำลังลบ 3 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก็คือ1คูณ10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์นั่นเอง แต่ทีนี้โจทย์ถามว่าสารละลายในข้อนี้จะมีค่า pH และ POH เท่าใด ซึ่งโจทย์ถาม 2 อย่างถูกไหมครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยาก ให้ถามว่า pH และ POH มีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตให้ดีนะครับ โจทย์ให้ H3O บวกหรือไฮโดรเนียมไอออนมา เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องหา pH ก่อนเลย หา pH ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตัว pH ตรงนี้ก่อนถูกไหมครับ อ่ะเราก็ไปทำเริ่มทำกัน เพราะฉะนั้น pH เท่ากับลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนซึ่งโจทย์ให้เรามาถูกไหมครับ pH เท่ากับลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ3หลังจากนั้นนักเรียนก็อย่าลืมนะครับที่ครูบอกไว้ว่าให้เรามองเลขยกกำลัง ถ้าเราเห็นเลขยกกำลังให้ปรับมันมาไว้ด้านหน้าได้เลย เพราะฉะนั้น pH ตรงนี้เท่ากับ 3 ลบล็อก 1 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะว่านักเรียนเหลือเลขที่เป็นเลข 1 อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ให้เป็นล็อก 1 ได้เลยหลังจากนั้นเราก็ทำต่อ pH เท่ากับ 3 ลบล็อก 1 เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิมนะครับ กดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม อยากได้ล็อก 1 กด 1 อยากได้ล็อก 1 ใช่ไหมครับ กด 1 แล้วกดที่ล็อกฐาน 10 ตรงนี้คำตอบออกมาได้ 0 นักเรียนก็ย้อนไปดูได้ 0ใช่ก็ได้ 3 ลบ 0 ปึ๊บ เพราะฉะนั้นค่า pH เท่ากับ 3 นั่นเองpH เท่ากับ 3 ณ ตอนนี้เราได้แล้วถูกไหมครับว่า pH ออกมามีค่าเท่ากับ 3 แต่ยังไม่เสร็จถูกไหมครับ เพราะว่าโจทย์ถามนักเรียนในเรื่องของค่า pOH ด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนลืมหรือยังครับว่าเมื่อกี้ครูได้สรุปไว้ประเด็นหนึ่งที่ว่าค่า pH บวก pOH มีค่าทั้งหมดเท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นนักเรียนได้ค่า pH ตรงนี้แล้วถูกไหมครับ เท่ากับ 3 เราก็มาแทน 3 บวก pOH เท่ากับ 14 ถ้านักเรียนอยากได้ค่า pOH นักเรียนก็ได้ 14 3 อยู่ฝั่งนี้นะเลข 3 ก็ย้ายไปลบ ก็จะเหลือค่าเท่ากับ 11 ดังนั้นค่า pOH จึงมีค่าเท่ากับ 11 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรียนก็จะได้คำตอบออกมาแล้วทั้ง 2 คำตอบ ทั้งค่า pH แล้วก็ค่า pOH นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่า pH ที่เกิดขึ้นก็คือเท่ากับ 3 นั่นเอง และค่า pOH ที่เกิดขึ้นก็เท่ากับ 11 ซึ่งค่า pH และ pOH จำได้ใช่ไหมครับว่า 2 ค่านี้รวมกันจะมีค่าได้เท่ากับ 14 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ให้นักเรียนหาตัวใดตัวหนึ่ง นักเรียนก็เอาไปลบกับเลข 14 ตามทฤษฎีของเราถูกไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้โจทย์บอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งซึ่งมีความเข้มข้นของ OH มีความเข้มข้นของ OH เพราะฉะนั้นโจทย์ให้ OH ไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออนมา ถ้าโจทย์ให้ OH มา นักเรียนต้องคำนวณในรูปของ pOH ก่อน ถูกไหมครับ นักเรียนต้องคำนวณในรูปของ pOH ก่อนโจทย์ให้สารละลายมา มีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก็คือ 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลาร์นั่นเองถูกไหมครับ และโจทย์ก็ถามว่าจะมีค่า pOH แล้วก็ pH เท่าใด เพราะฉะนั้นก็ทำเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยถูกไหมครับ โจทย์ให้ความเข้มข้นของ OH หรือไฮดรอกไซด์ไอออนมา นักเรียนก็ต้องคำนวณ pOH ก่อน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคำนวณ pOH ได้ นักเรียนก็สามารถคำนวณ pH ได้เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดู pOH ก่อนเลย ในเมื่อโจทย์กำหนด OH นักเรียนก็ต้องคำนวณ pOH ก่อนถูกไหมครับ pOH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนตรงนี้นั่นเองหลังจากนั้น pOH เท่ากับลบล็อก 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ถูกไหมครับ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป หลังจากนั้นนักเรียนอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้สำคัญให้นักเรียนมองเลขยกกำลัง ให้นักเรียนมองเลขยกกำลังนะครับ หลังจากนั้นพอเรามองเลขยกกำลังแล้ว เราก็นำเลขยกกำลังเนี่ยมาไว้ด้านหน้า นักเรียนก็จะได้ 4 ลบล็อก ล็อกอะไรเอ่ย แล้วเหลือเลข 3 ถูกไหมครับ นักเรียนก็จะได้ 4 ลบล็อก 3หลังจากนั้นนักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลขได้เลย 4 ลบล็อก 3 เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขถูกไหมครับ นักเรียนอยากได้เลขไหน นักเรียนกดเลขนั้น 3 และนักเรียนก็ไปกดค่าล็อกฐาน 10 ตรงนี้เพราะฉะนั้นพอนักเรียนกดได้แล้ว นักเรียนก็จะได้ 0.477121255 เราก็ใช้ทศนิยมแค่ 4 ตำแหน่งพอ ก็จะได้ 0.4771 นั่นเองนะครับ 0.4771 เราก็จะได้ 0.4771 แล้วเพราะฉะนั้น POH นักเรียนก็จะได้แล้วนะครับ 4 ลบ 0.4771 เราก็จะไปกดที่เลข 4 ลบ 0.4771 คำตอบที่ออกมาก็คือ 0.35229 ถูกไหมครับ 0.4771 คำตอบที่ได้ของเราก็คือ 3.5229 เราก็ได้ 3.5229 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะปรับให้เหลือแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ได้ เพราะฉะนั้น POH ของเราก็จะเหลือ 3.52 นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้ตรงนี้แล้วก็เก็บคำตอบไว้ว่าตอนนี้เราได้ POH แล้วถูกไหมครับ 3.52 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการหาค่า pH ได้เลยอ่ะซึ่งจากทฤษฎีเดิมของเรานะครับ pH บวก pOH เท่ากับ 14 โจทย์ให้หา pH อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็เก็บ pH บวก เราคิด pOH ได้แล้วอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ 3.52 เท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นนั่นเองก็จะได้ pH เท่ากับ 14 ลบ 3.52 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 10.48 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเองก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้วก็คือ pH เท่ากับ 10.48 และ pOH เท่ากับ 3.52 นั่นเอง นักเรียนก็จะได้ออกมา 2 คำตอบตรงนี้ โจทย์ให้ OH ลบหรือความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน นักเรียนก็ต้องคำนวณค่า pOH ซึ่ง pOH ที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 3.52 ตรงนี้โจทย์อยากได้ pH ด้วย นักเรียนก็เอาไปลบกับ 14 นักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับ 10.48 ตรงนี้นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าถ้านักเรียนดูคลิปการสอนของครู นักเรียนน่าจะทำแบบฝึกหัดที่ครูส่งให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีอยู่นิดหนึ่งครูขอย้อนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ ถ้าความเข้มข้นนักเรียนตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้าความเข้มข้นที่โจทย์ให้มา ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเลขยกกำลังแบบนี้ ให้นักเรียนปรับความเข้มข้นนั้น ให้อยู่ในเลขยกกำลังนะครับ สมมุติว่าโจทย์ให้ความเข้มข้นมา 0.04 0.04 ถ้าเราจะไปคำนวณค่าล็อกมันจะคำนวณยากถูกไหมครับ ให้นักเรียนปรับ 0.04 เนี่ย ให้นักเรียนปรับเป็นเลขยกกำลัง นักเรียนก็จะได้ 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 พอนักเรียนได้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังปุ๊บเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถนำมาคำนวณแบบนี้ได้แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ถ้าโจทย์ให้มาในรูปของเลขทศนิยมแบบนี้ ให้นักเรียนปรับเป็นเลขยกกำลังแบบนี้นะครับ เพราะว่านักเรียนจะได้มาเข้าสูตรล็อกของเราได้นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนของครูจบแล้วนะครับ ให้นักเรียนจดวิธีการลงในสมุด เมื่อนักเรียนศึกษาเรียบร้อย และจดบันทึกข้อความรู้ลงในสมุดเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ครูส่งให้ เมื่อนักเรียนส่ง ทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนส่งลงมาในไลน์กลุ่ม 5/1 เคมีครูธีระเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนศึกษาคลิปของครูนะครับ ข้อปฏิบัติของเราเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนดูคลิปการสอนของครูให้จบ และจดบันทึกข้อความรู้หรือหลักการทำลงในสมุดนะครับ เมื่อศึกษาจบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุด และเมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูนะครับ ในไลน์กลุ่ม 5/1 เคมีครูธีระเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูจะทำการตรวจและก็ให้คะแนน และหลังจากนี้ถ้าเรามีเวลาว่าง เดี๋ยวครูจะขอเปิด Zoom นะครับ หรือ Google Meet เนี่ยเพื่อคุยกันถึงการเรียนการสอนที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะคุยกันในบางเรื่องที่หลาย ๆ เรื่องบางคนอาจจะมีข้อบางข้อที่ยังสงสัย เดี๋ยวเราจะได้คุยกันเพื่อเคลียร์กันในแต่ละเรื่องที่ผ่านมานะครับ ว่าเรื่องที่ผ่านมานักเรียนสงสัยในหัวข้อไหนประเด็นไหน ให้นักเรียนเตรียมคำถามไว้นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะมานัดประชุมคุยกันเพื่อตอบข้อคำถามหรือข้อสงสัยของนักเรียนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปการสอนของครูและตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งงานในไลน์กลุ่มเพื่อครูจะได้ตรวจและให้คะแนน ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ